น้ำลายก็เก้าแบบ ไม่เออกูช่วยแล้ว <laughs> กันเงาไว้กัน รักแห้งเลย
ได้อยู่ดอก
ไปเยอะป้าลุงเลย
จับปลามาเรื่อยๆมันวิทย์เดียวฮะ
เห็ดเห็ดน้ำหอมคือลี
นี่กันเห็นห้อมแล้วไปเอาอยู่พุ่น
น้ำลายก็เก้า
ไปใครเอาอยู่ก้นมันถึงได้บาทนี้ได้ ไปใครเอาทั้งก้นมันถึงได้บาทนี้หอม
เออเขาว่าจะยิบอีกแบบปีหน้าก่อนป่ายาได้
ฝนตก
ไปใครเอาอยู่ก้นมันถึงใครนี่
จับมาเรื่อยๆเจ้านะ
เออกลับมาเลย
นี่ไปมันจะได้อีกเดี๋ยวนี้ก็อีก
นี่ดอกปลานะมันรู้ดอกปลา
นี่ปลาปลา
ไปเนี่ย
เออมันจะเต้นข่าวสวิงเอง มันจะเต้นข่าวสวิงเอง
ทำเจ้านะ ปลาโลด
กวดใช่ครับ
มันจนว่าเต้นข่าวสวิงก็จักจำไร
ดูไห่ดู
เอ๊ะ
เออเอาอย่างนี้พอ
ยังอยู่เลยบริเวณน่ะ
ย้ำเนาะ
ยังได้ยังยังได้ ได้ได้
โคกไปพุ่นเลยเป็นยังไปทางนั้นไปสบาย โลกขึ้นหันแล้ว
คุณยังโก้งไกลดิ
โอ้ยห่าง ว้ายบ่ได้ดอกป้าเลยทำร้ายทำร้าย
โคกไปมา
แล้วแล้วขันมันน้อย
มันว่า เชือกมัดมัน
น้ำลายกูเก่าลายกว่าเมื่อเช้านี่
นี่เอาไปให้ขัดมือเลย
จัดดอกจัดดอกอะไร
สั่งบอกแล้วคือเก่าติ
สามคนยังพอได้
สบายดี
โอ้ฮันเดฮันเดฮันเด
ปลาเค็งส่วนลายปลาเค็งลาย
ปลาเค็ง
เราปลา
โอ้
ปลาอยู่ไว้ที่ไหน
อ้าวนี่ได้ปลาคอใหญ่เติบนะตัวนี้มันเต้นเขาเองเมื่อกี้นี่ มันจะเต้นเขาชีวิตค่ะ
เอามาของใครสิ
เดี๋ยวเอาแบบนี้โอเค
ไปปล่อยไม่ไปไปเลย ได้ไปปล่อยอีก
โอ้ระวังปลาสิงเงเด้อ
ปลาถึงยังไงกันนะ
โดดทีวีไปอีก
เอาทีวีห่างนะคะ
ตัวน้อยอะปลาไอรุ่นนี้ค่ะ
ถ้าจะเพิ่น
มันยังเบิดเด้มันยังเบิดใหญ่เด้
ถ้าจะเพิ่นได้ทีวีก็ได้เอา
เนี่ยเดี๋ยวตัวนั้นนานเพิ่นจะว่า
ได้เขาชื่อจังหวะชื่อนะไม่น้ำปลาดี ต้องมาได้เอาลงมา
บอลปล่อยกันง่ายๆวะ น้องรถ
ถิ่มลงรถ ใบหญ้าถิ่มลงรถ
ตัวนี้มันน้อยตัวนี้
ปลาเค็ง บัวบัวคั่วดอกใส่แดงไว้ หน่อยกระยางหัวมัน ถ้าคั่วทำไงนะ
ตัวนั้นเป็นได้ธรรมดาอยู่ที่กินได้อยู่ตรงนี้
อืม ใส่เกลือมันบืนเข้ามันติด
ยามบาทหนึ่งเลยบักกะลายหนึ่ง สามสิกินปลาซิวค่ะ
อืมใส่ไปกินเอาอีก
อะไรกิน
หมูบ้านแต่พอบอก
ปูกับมันมันในไม่เท่าว่ามัน
มันแล้ว
เฮาปิ้งเท่านึงเนาะมื้อนี้ กินผู้เดียวฮะ
ปีเพิ่นเพิ่นหาโต เจ๊ดีแล้วปูกับมันเนาะขนาดเอามันตีมันหาเรื่องเอาตัว
เดี๋ยวเอาตัวมันงาม
เสื่อมเนาะ ปูกับ
ปล่อยลงหนองแล้วบ่
จะหักอีกเหรอ พอแล้ว ตายยากเลย
<laughs>
เจ็บนะ ปักมือเจ็บ
แม่เมืองระวังนะแม่น่ะน่ะนะตัวเรืองๆอ่ะเออ
หาอันนี้กัดนี่กันเนาะ
แห้งหัวนึง
ปักเลยชิดลุบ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 เขาได้อีนี่นะ
ปลากระเจี๊ยบคือกันเนี่ยปลากระเทียมกระปวดขึ้นยัง
โอ้ยเขาจุดที่หายเราเลย
เธอมันเช่าง่ายบ่คือปลาดุกบ่ได้มันปลาดุกนี่ปลามันมือกับ
อืม
อืม
บ่เช่า
มันสิไล่ว่าบัดนี้เห็ดปลาจอมมัน
ไล่อยู่ได้ขนาดนี้
เดือเอาตัวงามเลยนะนะเดือเอาตัวปลาขาวมุนค่ะ
ไปสิไปนะ
อืม โอ้มาขันขิงออกมากันเนาะ อืม
ปักกันหมดเลยแม่เอ้ยปลาคิง
อะไรไปปล่อย ไข่กับไข่ขาด
อันนี้ก็ห้องปลายังปลากระเดิดบ่นี่นะ
เอายามาคืน
ปลากระเตะปลากระดึด
เป๊ะ
ปลากระเดิด ปลาอันคนไทยเขาเจ้ามีแต่เห็ดปลาเหล็กปลานี่แหละ แซ่บเลย
ปลากระดึดปลากระเด็ด
ปลากระเลือดพอ
กันได้เนี่ยบาทเดียวกันนะโอ้ยฉันเพาะนั่น
อืม ขึ้นมาเทเลยทั้งนั้น ทำนี่เลยใครอยู่ป่า
มันสมันว่าเรื่องแหล่นะมันสิถืออยู่ปลานะ
พยายามหลายคน
นี่มันบ่บ่แหลด
โอ้มันเด็ดนะ
โอ้ แต่นี่มันก็ยังถืออยู่มันหนักย่อเพื่อสิย่อไล่แต่ละบาทฮะ <laughs> คือห้านี่ไล่แต่มึงอะแหละ
ย่ออะไรกูซื้อมาแตะ เนี่ยได้ถิ่นซื้อได้อะไร
เห็นว่านี่เจ้าคนมันออกมาที่จะได้อยู่
เป็นได้อย่างว่าเอาย่างนะพูดมันไหลลงไปเอาอยู่พูน
อืมเอายาวไปฮอดเอาอยู่พูน
กูห้างพุ่นล่มมาแหละ
แบบนี้นะ
อันนี้เนี่ยป้าแม่นบ่ต้องมันบ่
อืมบ่ต้องได้
อืม
อันนี้เราดึงเอาจนว่าแต่ว่าจะเป็น
ดึงมันน่ะ บัด อยากเฮ็ดไปซั่นแน่ตะกี้ย่านว่ามันบ่งามแน่หากงามมันเก่าหั่นแน่
หัวงาม
ตักเอานะแม่
คันน้ำบ่หลายเนาะ
ปะ
เอาเลยป่ะเอาอีกไหม
นี่เด้อำพ่อเฮ็ด
ตักเอารอดฮะ
ให้พอแล้ว
เอาเอาดูแล้ว
เฮ็ดได้แท้บ่
เอาดูแล้วทุกเอาแม่
เฮ็ดได้แท้บ่
ผมมาเฮ็ด
เอาเมื่อ
เฮ็ดไป
ได้นะ
ปั่น
ทำเป็น
เฮ็ดไปกินแล้วแล้ว เอาไปลงจังหัน
เพื่อปั้น
จังแหนงติ
เออ
เพื่อปั้นออกมาแล้วมันก็เรื่องปลาสิแงงนะเอาออก
เป็นแล้วไปตู้เย็นไว้
อืม
มาเลยฮะ เรื่องปลาสิแงงให้ก็บ่หั่นนะ
ใช่
แล้วมันตักใส่มือจะตายไปด้วยดิ
โอ้น้ำถุงยางนะ
ว่าอยู่จะมีรอยปลายเขาดูชักบุบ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 
เห็นแล้วเนี่ยหานคือเห็นนี่คือคนไปแล้ว
ไอ้พองตาดีแท้เจ้าเราคือ
เห็นอยู่กิน
ใช้ปะบึง
เออนี่บ่นี่บ่
อะไรโอ้ยเจ็บคืออย่างนี้ป้าน้อยฉันได้อยู่ปากเขา ตักไปเขาเอาอยู่บึ้มไป
อันนู้นนะอืม
ตักอะไร
มันค่อยค่อยก็บ้างไว้
เออใส่
อันนี้อืม
เอาละ
มันสิยามมาอีกอยู่ดอกมัน
อ๋อ
เออ
จะเจ้า
เขาเล่นกูไปไหน
คนนั้นสิว่าสิบ่เอาใช่บ่จัก
เออ เขาเห็นว่านี่ถูกสมมูลแบบนี้เลย
น้องๆคือเก่าดิ
เออ
<laughs> อี มีตู้เราเฮ็ดปลาแหลวไปบ่กินน้ำเหล้าเหล้ารถด้วย
ไม่อยากเห็ดลายเลย
เราบ่อยากเฮ็ดเราอะ
ที่นี่จะคนปั่นกระคักเลย
ไปแค่ไปเรื่อยแค่
นี่คือส่งมันกระคักมันมีแบบนี้
ไม่เก้าอะไรสามปีได้
เราเฮ็ดมื้อนี้ได้ได้สองทางนี่บ่แม่
อ๋อมันก็คือดอกกว่า
ปีกายยังสี่ครั้ง
อืม
เนี่ยเราเฮ็ดแล้วแล้วนี่ สองทาง เกรก ปากเล็กสิเฮ็ดปากเล็กนี่เนาะ
อืมแต่บางคนน้อยยังว่าเฮ็ดปากก็ได้สวยมีแต่ข้างนอกเห็นนี่สวย ปากก็ได้แต่คนน้อยบ่เชื่อนั่นก็เฮ็ดแห้ง
เพื่อนกูเอาอยู่กู นี่ก็ปากมันยิบยุ่มเข้ากันนี่นี่ก็ได้
พูดเพิ่นเว้าซื่อๆเพิ่นบ่เฮ็ด
พร้อมกูได้
สองเฒ่าเพิ่น
แม่สิฟ้าใส่ใส่ที่เด้อไปยิงเนี่ยไปปนลงโหด ตายไป
คืนนี้เฮียบ่ได้แล้วบ่นะ
ตายไปซะ
คืนนี้นะ
เฮียต้อง
อ้าวจะเป็นจะเป็นทางไงไปเบิด
เฮียต้องหนองชาชียามันเนี่ย
เฮียหนองสระได้ใช้แยงมาสิได้
แต่เย็นยังให้มันเสียอยู่
เอ้ามันขาดเหรอ
ที่เขาพวกมันตายว่าหาเรื่องเอาวะ
มันมีปลาคอนั่นไง
เอาจะมาเก่งว่ะ
เออยันมันปักกัน
โอ้ปลาเค็งได้ขนาดเนาะ
ไม่อยากเห็นที่ตัวโอ้
ยังมันปัก
ผู้นี้จะขังไว้ บ่มีแนวกินเลย
ปลาเค็งมันไม่ได้ตายง่ายเลย
เกี่ยวเข่าสิแกงแค่บวบนี่น
เกี่ยวข้าว
เออ
ะ
ปลาเค็งมันไม่ได้ตายง่ายเลยว่าปลาเค็ง
ข้าวก็สุกไปแล้วนะเพิ่น
เพิ่นหาเทวดาเพิ่นเอาส่งเสบียงลงมาให้
ส่งเสบียงส่ง <laughs> ปลา บ่ได้กินเกี่ยวข้าวว่าติ
เลยกินเกี่ยวข้าว
เออเกี่ยวกับแด้มันเด็กกัน
ของเจ้าก็กินชุกคือกันได้ป่ะเลยนะ
ทุกอย่างแล้ว
เอ้ยสวยว่าว่าแกกูของเฮาอีกแล้ววะ
ทำไมถูกข้าวถูกพามเนี่ยใบมันเขียวที่ได้หมามันกระเด้งที่ได้ ถ้าไม่มีนะไปให้คนใส่
เก็บ ไว้ อันนี้บัตรห้อง
เห็ดได้เงี้ยเอาละใส่
นี่ปากห้อง
ได้ไป
เอาจับกับถังถอกมาได้
นักสอบคุณยายจะโค
จอย
ฮะ
คนนี้สอบว่า
มันมีปลาคอนั่นเลย
มีบ่คอบ่
เนี่ยมันเนี่ยมันปักกันตาย
โคทางโคโค่
ปิ้งก็แซ่บอยู่ปลาเค็ง
เจ็บอยู่เลย แต่มันไง แค่อยู่กับจริงมันที่กระดูก
โอ้ประตู
มันสวยสวยนะ
น้ำมันหลายเกินอ่ะมันไปเบิดเลยเนาะ
อืมซ้ำเลยได้ปลาจะเจ้ากันละ
น้ำทางก็ได้หลายแล้วป่ะเอ้ย
จำทางเห็นจำทางลายกันทำไม่งอนนะเห็นยังได้ว่าคือได้นั่นเงี้ยค่ะเงี้ยค่ะส่งเห็นผมไม่ดิ้นไม่ด่านมันลงมา
เทไปแล้ว <laughs> น้ำมันกำลังมานี่ฮะ
เอาว่าไม่ค้อนลงน้ำเหยไม่ค้อนลงไปตอกน้ำก็จะเราดักมาตีลง
เออ น้ำกำลังมาเลย น้ำมันหลายกว่าเก่าเด้จอย
ลายนั่นฝนตกเวนนี่พ่อตกเข้า
น้ำลายกูเก่าอีก
จนท่วมมันนี่น่ะจนท่วมพากระตาดตัวนี้นี่
นี่ดิ ตกเข้านี่ดิตกมัน
มีทับพากระตาดให้นี่ เออ พอแล้วบ่ต้องกะยา ได้จำนี้ก็พอได้นี่
เอาไม่ค้อนเลยเอามาค้อนลงไปตอกลงให้มันนิ่ง ตอกแล้วก็จึงมัดไว้ลงเบิ้ง
แยงเนาะมันบ่คืออัน ปลากระจาดแต่
บ่ได้ นี่นี่ก็เพิ่นบ่เฮ็ดให้มันนิ่งๆตอกลักต่ำๆพอดี เอียงของเขานี่มักให้มันนิ่งๆคือขาดคือขวย
ปลาจำปักมือ เลือกเอาแต่ปลาเค็งฟังปลาเค็งนะ
กระปู นอนนอนไปเสือได้ดีมาบักตูน
ก็เอาไม้ค้อนไปนั่งเลยค้อน ต่อให้ลงทำไง
น้ำมันได้เลยมันก็อยู่บ่ได้เลยมันแยงมันทีเนาะมันบ่ได้คือ อืมปลากระจาดนั่น
อันนี้เอาปลาคอขังแต่ปลาคอ อืม เพิ่นว่าว่าเอาปอมัดมันบ่มานเพิ่นว่า ยังเอาปอมัดคือเก่า
ผมต้องแบบมาคนมา
อืมมัดให้มันแน่นแล้ว เนาะ
ไปเอาอันตัวนั้นมาใส่ปลาคอกันเด้อ
<laughs>
ทางสิเต้นออก
น้ำมันมามันมันหลายเกิน เข้าจนเซโอ้ นี่ นักหมากมันก็พอแห้งเข้าอะ
ได้ทำนี้พอดีได้ปลากันน้อยได้มันก็บ่ได้ได้สาม
ปลาคอ ใส่แง่งใช่ไหม เอาท้องเขาเพิ่น
กู
ดูมื้อเช้ามาเมืองก็บ่มีปลา ไปจนเบิด โตอยากจะปิ้งอยู่บ่ท้องเขานี่ปิ้งปลา
<laughs> ใหญ่เลยมาแต่ยามต้นพู้น <laughs>
มกปลามันไปมาเลี้ยงปลาถังน้อย คือมกแหงตำมกพริกใส่น้ำใส่เกลือ
อืม โอ้กล้องป้าจ่อยคักอะดีว่ะ
ฮะ
คักอะดีมันเนี่ยซูมไปไกลก็ได้เด้
ได้อยู่ไอโฟนเฮ้ เลือกปลาคอเนี่ยปลาคอ
ซูมไปเบิ่งพู้ น้ำมันมาแต่ทางทางนั้นเนาะ
อืม
พู้นน่ะทางกกขามพู้น คันนาคันใหญ่
เป็นว่าพยายามก็ได้พยายามแต่พ่อเป็นชีวิต
นี่เรียกปลาคอไป
พยายามเรื่อง
อันนี้ละ <laughs>
อืม
อันนี้อันนี้เราเอาเมื่อเช้านี่นะตอนนั้นเราเอาเมื่อคืนนี่นะนะ โตน้ำง่าย
ฮะ
นี่ตู้มาตัวได้
มันบ่ใหญ่ปานใดเนาะปลาเนาะ
มันบ่ใหญ่เลยปลาซ้ำนี่ละ
ปลาพอดีส่ำส่ำส่ำนิ้วมือนี้
ตัวอะไรเรายามอยู่ถึงตัวเรายามอยู่แต่ว่าที่โมง
เพิ่นเอาฮอดชักชั่วโมงวะเราบอกอยู่เมื่อกี้นี่เด้บ่เลิกแน่ชั่วโมงถือได้นี่นะ
ที่มา
บ่เลิกแน่สินะ
สิบโมงบ่เพิ่นเอาว่าสิบโมง
มายาม คือมีแต่ไทยสู้มา
นี่นะ นี่ดิ
ลูกไปลูกมาอยู่คน
นี่อุ้ยนี่ก็มีปลาเค็งอันนี้เนาะ
ปลาคอ
นี่
ใกล้สิเบิดเลยเนาะคือว่าสุดท้ายไว้จักปีนี้เนาะ
น้ำจะเบิดซะนี่แล้วติ
บางทีก็อาจสิมีอีกเทื่อนึงแหละเบิดเลย
เดี๋ยวพ่อแล้วว่าพอเพ่งข้างมันก็ไม่ได้
อืม
นี่ก็ตกแต่วันนี้หาฮอดวันที่เก้าแปดมันสิตกตรงนี้สามมื้อแล้ว
ก็ช่วยแล้วเอาแต่เมื่อวานนี่แล้วนะ คืนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วว่ะ
ได้อยู่จะคืนนี่นะ ว่าอัน
ก็สิกินนี่ว่า
เป็นยา
ปลานี่สิปิ้ง
เป็นยาก็บ่
ไว้ก่อนทันอยากเก็บทานไว้ใส่
ยามทีนึง
อันนั้นปิ้งปลานี่นะ
ของสุภาลงไปกับกี้
ปลานี่เนาะมันมันเนาะ
ได้อยู่คือมันยาขึ้นมาตายมันคั่วแห้งเสือนี่ไป เสือแห้งคั่วแห้งนี่
เฮ็ดแห้งกันได้ว่ากินยามมันนั่น เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
นี่ตากสดๆตากแห้งสดๆตากแห้ง คั่วแห้ง ปิ้งแล้วพอมันมี
โอ้สี
มันมีกินปิ้งปิ้งมันไปแต่ความเขาปิ้งแล้วออก
หน้าแล้วหากยาม
พวกเขาจนซี
เรายามมันขึ้นเขาแจ้งเนาะ เมื่อย
ปิ้งเนี่ยเอาออกมาเลย
ผู้ใหญ่
เสร็จแล้วมาเขาหึงก็ได้มาใส่
ดูว่าว่าหอยอะไรก็เมื่อคืนนี่แล้ววะ
ก็ดีนะ
อือ เขาบอกว่าเอาจากหน้าให้ใต้นี่ก็ไล่ไล่สองตานะเรา
อืมคือหมอจ้ะ
เรามาถอกสิน้องได้
อ้าวอ๋อนี่
สบายดีเด้อค่ะ
ของสุภาพอันอันนะโคน
กระซิวเนาะแต่ก็โค
เมื่อนั้นของสุภาพ
มันเรื่องแดดเลย
เมื่อผมเก็บอันขึ้นมาพูดแม่เลยต้องเอาเมื่อก่อน
ได้บ่ได้บ่ทางนั้น
เรานักปลา
น้ำน้ำลายดิ
เรื่องแดดสินี่โอ้ยอ๋อ ลงมาพี่ตรงนี้
เคยหนีอยู่ที่เขา
เพนเยอะ กระซิวเลย
เอาแต่นี่หาฟังไม่ได้ก็มันคือฉันนี่ได้ยี่ต้องหมอเลยเนาะ
อืม
ได้มันตู้เราคือข้ามเอาอะไรเราอะ มีแต่พ่อยน้อง
ปล่อยก็ปล่อยใส่ปล่อยกา
ๆเนี่ยปลาลูกกระถือเขานี่ละ
อันนี้ก็ได้ของโต๊ะ
สามตัว
ก็มันเป็นตัวนึง
ปลาดุกเนี่ยมันอีกปากมือปลาดุกบ่ได้ได้บ่ได้เอามัน
ไปสิไปจ้ะ เกี่ยวหญ้าวะ
ยังอยู่ฉันไปแล้ว เห็นต้นอีกสัก บาทสองบาท
ไปถามมึงประตูย่ออีกบาทหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะ
คือว่าเลยนะ
มาพี่น้องเนาะย่ออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า มันเพ่ปะแล้วนะนะ
แต่ผมเป็นนิดนะ
ห่านผู้เต้นเจ้าต้องนั่นพลอยเจ้าต้องเฮ็ดผักกระจาดแบบสิเห็นบอลบ่เจ้าบ่แพ้แยงเจ้า
อืม
โอ้สิเต้นขำไม่ตู้เลย
พอน้อยหลายแท้
อู้นี่นะนั่นนี่เข่าเบิดก็ยังมี
มาหำป้ามาป้ามา
มาได้ไวๆลูกเอาปลาลูกก็มีบ่นี่
ปลาตัวแงปลา
โอ้ยปลาลูกนี่บ่นี่ นี่ปลาลูก
โอ้หลาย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 
เอาเด้อดูนี่ปลาลูกก็มี
หลายได้นำหลายถ้ามันบ่ขาดเท่านั้นแห่งชีว่าวนะ
มันแง่งอกไปขึ้นพุ่นแล้วนี่จะจะจับห้องบ่เบิดนี่
เอามาตักได้เสร็จเด้อ จะตักหมดมาตักได้เสร็จเด้อ
มันมันสุดทีเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวก็
เฮ็ดแบบนี้
บ่เจ้าย่อมาให้มันลงแปรนี่ มันหักคิดสินักแค่ นักบอกนัก
โอ้ ว้าว
ปล่อยมันไปแล้วสินะแปลน่ะ
ว้าว อึบ อึบ
เอาตรงย่างลงน้ำลง มันมันนัก
เอาแต่ ยังนะ ใช่ไหม
เต็ก
เอาเต็กแล้วมันจะผมเอา เนาะมันกว้างเนาะ
ป้าไปก่อน
ขันน้องขันน้องตัวนี้
เรียกกระตองกระดาหัวมันนะเอาแล้วนะ
มาเลือกอยู่เทิงมึงติ เอาเอาอีแม่มึงเนี่ยมันสิออกบ่ได้แม่
มันยังมันบ่เบิดดอกนี่นะ ป้าคนแก่เนาะ
ถ้าละ
ที่เดือกกระดามันไหน
เอาตัวมันงามนี่ได้ก่อนได้ ป้าเอาป้านี่ได้ ได้เนาะ
ไปครึ่งน้ำอีพอเด้เออ โอ้ยเต้นออกพังนั่นนะนะโอ้ย
เอาบ่ได้ดอกค่ะเอ้ยนี่
เต้นออกมาแล้ว โอ้ทางนั้นโอ้ผู้ดังเต้นข้ามอู้ตรงใหญ่รักจนว่าร้อน ตึงนอนเมื่อกี้ดิเออบนนะ
ได้บาทมันยังบ่ได้เบิดได้นี่นะ
ฮะ เบิดเอา
รักจนว่าร้อน
ยานบ่เฮานี่
ต้องนอนเมื่อกี้นี่
อยากจะเอา
อุ้ยบ่ได้ยาได้หลาย
โอ้ยากเอาแล้วแม่
เอาปลาเข่งก่อน เอาบ่วัดปลาซิวนี่บ่วัดจักเทื่อ
ป้ามึงแน่บนนั่นฮะ เต้นลงเลงลงเลงขามหมดเลย
เด้อเด้อ อดเอาเด้อ อดเอาหนักก็อดเอา
เรื่องไปป่ามันคุณไม่ถึง ต้องดึงได้
ปาก
ได้นะเอาไม่ได้เนาะอีกบันนึงไหม
พอพอ
มันเมื่อย
ก็ก็ก็ สมัยปิ้งปลาอะไรทั้งนี้ครับพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาทั้งนั้น มาก็จนบ่อยากไป ปิ้งอย่างก่อนพี่น้องเนาะอย่าว่ามีผู้อยากกินข้าว เอาแต่ปลา
ชูนอะไรนี่เชื่อจะชูนอะไร
อันนี้บ่จอดตะละกับปันแขนปันว่า จำแขนนึงว่านึง
มันเต้นเมื่อกี้ได้ตกไงนึง มันต่ำรักตึงเลยเมื่อกี้นี่
ตัวใหญ่ขนาด
มันเต้นอยู่แล้วตัวใหญ่
มานี่นั่นย่อย่อเรื่อยๆเอาก็ได้แบบนี้นะมันมันมันหักข้างย่อ
อู้ปลาเค็งกับตัวใหญ่เนาะแม่เนาะมันเนาะ
อือตัวใหญ่นะ
อ๋อคักอีดี
อีดีละบาท
นี่กระซ้ำเอาไปให้ใส่นะ ยังเดือดหรือเปล่านะ
บ่เดือดไปยาว เดือดปลาเค็งใช่ไหมได้
อืม
ที่ไหน
ระวังปลาลูกเด้อคือว่าเห็นปลาลูก
เห็นอยู่แล้วกินนี่ของเพิ่นสิเอาได้ รวมบ่ได้จังจัก
เอาได้แล้วเนาะปลาดุก
บ่แล้วยันว่ามันบ่ตักมันบ่ถึกมันเอาบ่เบิดกินอยู่แล้ว
หาเบิดอยู่ มันก็ปลาเค็งเล็กหน่อยเนี่ยอ้าวก็เป็นถึงหนากูหนาเฮ้ย
เจ็บไหม
ปลาเค็ง
เอาลูกปลาขาวนะลงมาที่เก็บเม็ดต่างหากจะ
ปล่อยว่าปลา
เอาไปเอา
ต้องไปปล่อยแล้ว
เนี่ยปลาชิงแงงค่ะ
มาพี่ตัวนั้นก็ได้
อะไรกับว่าพี่ ตัวนี้กับว่าพี่เราเบิ่งเด้อปลาดุกไง ทุกมือปลาดุก
เนี่ยปลาดุก
เดี๋ยวฉันเอาไปปล่อยชื่อนะลูกก็ได้
ครบใช่
มันสี่ตัวเห็นจะได้กินก็ตัว
ปลายังแถวพอนี่นะ
ปล่อยรถ
อันนั้นน่ะปลาปีกไก่มัน
มันมันเลย จริงจริง
มันทำบ่ใหญ่นะ
มันช้ำนี่บ่
เดี๋ยวนี้
ใหญ่แล้วตัวแดง
ฮะ
ตัวน้อยมัน
ตัวแดงก็ใหญ่แล้ว
ยังสิใหญ่อยู่ ปลานี่ น้อย
มันเป็นความคือปลา
เนี่ยตัวนี้คือว่าปล่อยเนี่ย
ปลาข้าวนะเออคิดใช้โรคตัวใดถึงจะปล่อยนะ
อืมเอาไปปล่อยน้องเขานะ
เอาลืม
ปลาข้าว
เก็บไปปล่อยน้องน้องสระ
ว่าอยากปลาลูกปักมือเข้าได้เดี๋ยวนี้นะ
เหือน
ใช้เอาแล้วจ้ะ
อู้แต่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 แต
ท่านเอาวะ
่
ยังไม่ได้เอา เอา
เป็นแล้วออกกันเลย
บ่แต่ปลาลายแล้วที่เอามันเก่าก็ไปก็มาเนี้ย
เออ อ่านเก่าก็ลบไปลบมาอยู่
เอาเบิดว่า
มันมันก็ฉลาดนะแนวมันก็ไปทางอื่นพุ่นแล้ว ก็บ่ถือเจ้าอีกแล้วอะ
ไปทางไหนได้แบบนี้
ลูกก็ว่าสองตัวก็ได้น่ะ
เฮ้ย
ย่านตัวนี้ตัวนี้
เอาเลยไหมเอาก็ต้องได้ตักเอาเลย
ย่าน
เอาเบิ่งให้เอา
ย่านแล้วก็เชื่อเรื่องนองเนอะจ้ะ
เบิ่งให้เอาถ้วยมาตักเอา
ถือมาตักเอาแล้วนะ เอาเอาเอามาแก้ไทยรถ
มันบ่ถือก็บ่ได้แปลกดอก
เฮ้ยเอามาแก้ไทย
บ่ยากบ่นะ
มันเทได้ได้ยามดอก
มันก็ต้องไปเลยมันเจ๊
ได้ขนาดก็เอา
คืนนี้เราจึงจะท่วมเข้าอีกแล้ว
มาอีกแล้วน่ะ
มาใต้เขาจึงจะท่วมเข้าอีกแล้ว
ตักแค่นี้บ่
เนาะอยู่บนนี้กัน
เออ
แม่มันตักก็บ่อยากเบิดอีก
เบิดได้มันหนักเนาะ
มันหลายเด้แล้วรอดนี่ยามตักอีกบ่เบิดอีก
เออ ตักเอาเบิดก่อน ยักคักแค่นี้
มันบ่ได้
จะไม่ยัก จะกูได้ยักเนาะ
นั่นดอกมันน่ะ น้ำมันหลายโพด
มันเอาหน้า
หายาก
เฮ็ดบ่ใหม่เด้อปีใหม่วันบ่แปรนึงบ่กูจะฮอดกูบ่
ปีใหม่ตลอด
ไม่ตลอด
เอซี่มันสาม
บ่ยอม
เฮ็ดอะไรนะเฮ็ดน่ะคือดีเนี่ยนะ
ปีแล้ว
เออเฮ็ดคือดีนี่มันยับมาใกล้ๆ
อืม จ้อจ้อเฮ็ดสิ
บ่ยันว่าปลาบ่งามเลยเฮ็ดแบบซั่นตะกี้นะ
โตน
เอานาง คือบ่ได้
อันนี้นะเฮาบ่ได้เลือกมันทำเฮาย่อโตงเอาซื่อ
เฮ้ยนะ
นั่นตัวหนึ่งนะ
อันนี้เขา อาศัยว่าบ่ได้เลือกมัน
แม่นแล้วปลาตัวเดียวแล้ววะ
ปลาตัวเดียวนี่โอ้ยคนนะ
บ่กูเห็นสองตัวอยู่ น่ะ เอานั่นแล้ว
เฮ้ยมันถมแล้วกินนี่
อืม
ตัวใหญ่
พามือใส่หูแล้วไปยัง <laughs> พามือใส่หูนะ
โอ้โหด้วยไปยังสิยังอยู่ไปจัก
ยังจะผู้เห็นดำๆกันอยู่ประมาณบ่เออเบิ่งจัง
มันบ่ถือก็บ่ได้แปลกหรอกของเนี้ยมีแต่ผู้ญาติปลาดุก
อืม
อ้าวพอเราไม่ได้หายถึกแล้วเอาอยู่ เราตักมือนะ
ย่านได้เหรอนะ
พักมือ
เราหายเมื่อนั้นเราหายห้องมาเจ็บ บัดคืนฟังอืออยู่ จะถึงเด้อจะถึงเด้ออยู่
โอ้บ่ซี่ละแค่นี้ละ
วู
อืม้ เจ็บดีละ
เต้นนะ ตื่นเสียงห้านี่แหละปลา
โอ้ย มาโยอีก
ย่ออีกก็ได้อีกได้ดีนะ
เอาไปค้างเรา
มาโยอีกแล้วเอาบุรเบิดกินนี่
โอ้ยไปสิไปย่อไว้ว่าแท้
เหนื่อยหักทั้งทั้งจะได้ไป
คันเขาบ่ย่อเรื่อยให้มันแห้งจะเจ๊
ก็เกินโพด
เงาบ่ย่อมันบ่ได้ได้นี่
อ่ะย่อได้ไหมจะย่อไป
มันจะลงอีกแล้วตรงนี้เนาะ
เราเล่นมาเพื่อนอีกอะลูกมีได้แล้ว
เอาดุดเอาแปดเทื่อแล้วพอสภาพแล้วกระด้งนี่นะ
เอาไปค้างไม่นั่งอันนี้
ฮะ
ไปค้างไป
เอาลูก ถืออยู่บ่ล่ะ
ขอพ่อลูกใส่กันลงสิ
โอ้น้ำมาที่ทางนะทางห้วย
ขาดลงเหมือนนี่ป้ามันหล่อนี่บ่
บ้าหล่อนี่นะ
ปลามันล่อแล้วมันถิ่มลง
เนาะเหนื่อยนะ ขึ้นลงอยู่
บดบ่ต้องมาข้าวลงก็ได้
ไหน
มันนักขี้ยาบ่ถึงถิ่มลงก็ยังได้อยู่
ตั้งตาอย่างนี้
เสียงเลย
มาได้
หมานี่คือ
คือ
มาบ่
คนนี่นะ
คนคือสั่งนี่
หมาหน่อยนี่คือ
เฮ้ย
มาน้อยนี่นะ
คนอยู่นะ
เฮ้ย
หมาหน่อยอีว่าเนี่ยอ้ายคือคนคือคนได้แต่คือตื่นอยู่แล้วคนเดียวหน้านี่ดัง
เนาะเอาตื่นเลย
ว่าเสียงอีว่าได้กันนี่ฮะ
เสียงว่า มันหา
น่ะมาเนาะ
ว่า
นอนนะ
มาหน่อยจะได้
นี่นะเห็นบ่ปลาซิวน้อยๆตามแต่ฟังมันน้ำหนักน้อยนะ
เดี๋ยวไปตู้ใส่อันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาอีก
ไปตู้ก็ล่มปังงางเลย ไปรถมาอยู่เนี่ยแล้ว
หาหน้าที่เอาหาหน้าที่เอาแล้วนี่นะเอา ได้
เก็บเสบียงนั่นกินหัวเกี่ยวข้าว
อ่ะพอพอ
ข้างอย่างเงี้ยก่อน
อืมเนาะ นี่ก็ขี่ว่าแล่นขึ้นแล่นลงอยู่
มันบ่ตายง่ายแล้ว
เดินมาได้
เดี๋ยวฟองว่ายามยามด้วยก็ได้
โอ้โหเรื่อยเฮ็ดได้มันก็คืนได้ผู้
เรื่องคืนแล้วคือได้แม่ยามคืนกับหาเมื่อ
มันคืนหาทางไปแล้วบัดนี้มันผูน้ำลาย มันมานี่ มันลงบ่ได้มันก็คืนไปหาบนมาอีก มันบ่คือของหมู่ หมู่เป็นธงอยู่
มันก็คือตอนหมูได้ล่ะ หมูมันมันถือได้ว่ามันจะไปไล่ว่าเนาะ
บอกว่ายันว่าปลามันตายอันนั้นน่ะปลามัน ขี้เหนียวขี้ท้องแต่ขี้เหนียวนั่นนึงก็ยังบ่อยากเลือก
มา ลูกอันนี้ พ่อไอปลาเค็ง
ได้ถึงน้องถอกแค่แย่งตัวใหญ่ๆนั่นปวดไฟระบบ
ถอดแล้วไหมไหม ต้องไปถอดแล้วมันมันจะ
ตัวใหญ่บ่
บ่คือบ่ถอดมันตายไปแล้วบ่
ปลานี่
เออ
ตายแล้ว
ตายแล้วบ่
ตายแล้ว
นี่ก็มุ่งประเด็นแล้วคือเก่าเนี่ย
เอ้าอยู่ปล่อยรถขึ้นมาเลยเก็บเก็บแล้วก็ปล่อยแล้วนะ
เนาะ เอาข้าวเลยเนาะ
อยากจะสวนกินดิเลย
เอา บ่เช้าได้สิเช้าปลาใหญ่เนาะ
อยู่ในน้องเนาะ
เช้าสิออก
ยอดแม่ไฟชี้ยอดมาดิ
เก่งแต่นั่นเลย
ยอด
ตามเก่าเอาเลยเลย
ทำบุกินดีกว่ามันจะพูดลูกบอกว่า
บ่ได้เลย
แยงมันจิเพศแล้วเราปะ
สิเท่เลย สิเท่เลยนะทางนั้นน่ะลงเบิ่งน่ะ
โอ้ยต้องคิดวุฒิแล้วแบบนี้โอ้ยยังเดียดมันแห้งแค่ พุดดูไปจับปากมัน ยัดลงมาลุ่มอย่างนี้
ย่อเอาเรื่อยเอาพี่น้องเนาะ สัมบ่ย่อเรื่อยแล้วมันบ่ได้เด้ เพราะว่าทั้งนั้นมันเพละ
คืออันของป้าทำเนี่ย
เออ
เราคือเมื่อย
ได้คือกัน อันนี้ก็แบบจากย่อดิที่เราออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วกันนี่นะ
เด้ปอ
ย่อเล็กน้อยมันก็เบาอยู่ได้
ละ
ถ้าเราย่อวิทย์นั่นนะจ๊ะ
โห ปลาเค็งบอก
นะ
ต้องเขาต้องเอาเรื่อยเอาเด้
น่าเป็นเด็กทำ
อู้งามนะคะก็ช่วยอยู่
มาจับมาอีกมันก็บ่นักเหงื่อกระยามันเพิ่งเข้าปากบัด
ปลาขาวตัวนี้ ปลาปาก
จับปากมันเลยเลย
จับได้แม่มันบ่แพ้ แล้วกำบ่แพ้แล้ว
ก็ดีดีมันบ่เสีย
ผู้น้ำมันขึ้นทางนั้นเลย
อ๋อมันจับถูกป่ะ อ๋อ เนี่ยชิดลง มามัน
โอ้ปลาซิวอ่ะอู้
น้ำได้พวก
มันก็โค
เอายาก
ที่แบบก็สิเอาไร
เช้าเราพอปากด้วยกัน อ๋อ
ดูเอาขี้เหนื่อยเลย อุ้ย อุ้ย จวด
ต้องบอกเอาเนาะ เอาเอาพอได้พอได้คนนี้นะ
อ่าพอทำนี่
นั่นนั่นแหละ
เอาถอดน้ำมัน เออถึงอีกเลย
ถึงอีก
หนักกัน
นี่ท่านแน่เนาะ
ตรงนี้ทางมันดิ ตรงนี้ทางมันเนาะ
เนี่ยเอาไปได้บ่เตือย
อ่าร่องของมันสิ
ลงแล้วลงมาแล้ว
เนาะมันเรียก
ปิ่งปลาขาวนี่ก็มันมันพี่น้องเนาะ ดื่มมากินจนใหม่ จนใหม่
บอกขาไม่ใช่เพื่อนเลย
เรื่องนี้ได้ไหมได้
ปลาเค็งคือเก่า
ปลาเก่งคือเก่า
ไม่จ้อง ป้าว่าเราลืมบ่
อืม ลืมนะ
เดี๋ยว
บอกกระจ้องป้าเลย
เก็บมาแต่ปลาใหญ่นะปลาซิวลงนู่นนะ
แม่แม่
เก็บแต่ปลาเข่งปลายังนะที่เดี๋ยว
ตึม
<laughs>
ปลาปับเดี๋ยวแต่ปลาซิวก็
ปลาคอให้เก็บเอากัน
อืม
พอ
ซิวหรือป้าต้องน้อง
มักแต่ประเดกเนาะนายโอ้ยามไหนกัน
เอามาให้ท่านได้มากระไร
นั่นว่าสิข้านเฮ็ดนั่นเนาะ
<laughs> เออเอาปลาคอก่อน มันบ่ตายแล้วนั่นเนาะ
อืม หัวแม่มันนะ
จะจะปล่อยลงวะน่ะ
อ๋อปลานั่นที่ลายอยู่
ลายก็ปล่อยนะคนให้ปล่อยดอก
ปลาเค็งมันไปได้แม่ปลาเค็งนะ
ปลาเค็งนะ ฮะ
จะไปใช้
เงียงมันเกาะเกาะเกาะขึ้นเอาแร่นะปลาเค็งนะ
มันเก็บเอาปลาเค็ง
อย่ามาตายนะ
ฮะ
เอาไปที่อก
นี่คนเนาะ
ไปกับที่ไปใช่
อืมเราสิลงไปเก็บ
โอ้ปลาซิวไปปลาใหญ่แล้วมันจะไปก่อนเนาะ
อืม
ไป
สเตนออกก่อนดิ
รถลำบากนี่
<laughs> ไปเผากูก็ลำบากลำบาก
เมื่อเอาอัน ถุงยางมาเมียนใส่ปลาซิวเมื่อให้ยายอ้วนก่อนบัดบัดหน้าจังสินะ
มานี่นะบาดนี้เอา
ยันมันบ่ได้เด้
ใช่
บัดหน้ายันบ่ได้
อย่างพวกเรื่องเด้อ
ถึงเฮือนหมู่
ป้าป้าซาป้าลุงอะเนาะ
ใส่รถ
คลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อ
เป็นเพื่อนลูกแบบนี้นะ
กินปลาคือเก่า
นึกปลาแหลกเลย
เป็นยังไง
ไปเป็นหมู่หมู่ติปู
อืม
พุ่นน่ะ